โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างแบบฟอร์มเพื่อออกเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือตัวอย่างเกียรติบัตรที่ผมจะพาทดลองทำวันนี้นะครับแล้วก็สร้างฟอร์มให้กับคนที่เขาเข้ามาทำแบบทดสอบเพื่อที่จะได้รับเกียรติบัตรตัวนี้นะครับเขาบอกก่อนเลยนะครับ ผมทำเกียรติบัตรนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความบันเทิงนะครับไม่ได้มีเจตนาเอาไปในทำเชิงธุรกิจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทั้งแฟนเพจและก็ YouTube โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ <coughs> นะครับก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่ผมจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่หน้า Google นะครับ เสร็จแล้วให้เราลงชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับ โดยเป็น Gmail นะครับเขาบอกว่าถ้าของใครเนี่ยเป็นแบบเมลทั่วไปมี @gmail เนี่ยนะครับ สามารถรับเกียรติบัตรได้ 100 วันไอ้100 คนต่อวันนะครับ100นะครับ แต่ถ้าเป็นของแบบองค์กรนะครับที่มันมี @ เช่นของการศึกษา .ac.th อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะได้ 1,500 ต่อวันนะครับ ไม่รู้จะจริงไหมนะครับ น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าผมเห็นเขาพูดมานะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราไปตั้งค่าตรงไหนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราลงชื่อผู้ใช้แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ครับแอป Google นะครับ ตรง 9 จุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Drive นะครับ Drive โอเค เมื่อเราเข้ามาใน Drive ของเราแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะเก็บพวกเกียรติบัตรพวกนี้ไว้นะครับ อย่างเช่นผมได้ทดลองสร้างไว้แล้วนะครับนี่ครับ ระบบออกเกียรติบัตรออนไลน์นะครับก็สร้างก็ไม่ยากนะครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะอันนี้ผมได้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปข้างในนะครับสังเกตถ้าใครยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรนะครับ แต่นี้ผมได้ไปออกแบบเกียรติบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเกียรติบัตรเนี้ยมาใส่ไว้ใน Google Slide นะครับ หรือของใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปสร้างและก็เอามาแทรกใน Google Slide ได้นะครับ สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าใครเก่ง Photoshop ก็ออกแบบนะสวยๆ งามๆนะครับ แล้วก็เอามาแทรก Google Slide นะครับแบบนี้ นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะใช้ Google Slide ในการออกแบบ นะครับ ส่วนภาพพื้นหลังผมก็จะใช้ Photoshop นะครับ จริงๆก็สามารถใช้ Photoshop ออกแบบได้นะครับ จัดตำแหน่งให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วแนะนำให้เว้น ตรงชื่อ นะครับ วันที่อะไรต่างๆที่เราจะ นำข้อมูลที่ผู้กรอก อยากให้โชว์ในเกียรติบัตรนะครับ ให้แนะนำให้เว้นไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแนบปกติ นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าผมออกแบบ ใน Google Slide ใน Google Slide นะครับ นี่ครับ ออกแบบใส่สีใส่อะไรได้นะครับ โอเค ตัวอย่าง นะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกท่านนะครับคลิกขวานะครับ ไปที่เพิ่มเติมเลือก Google Form นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะ ทำเลยไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาติดตั้งส่วนเสริม นะครับ ก็คือส่วนเสริมของ Google นะครับ ไปที่เพิ่มเติมนะครับ แถบ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ส่วนเสริมครับ โอเคครับ หลังจากนั้นให้ท่านนะครับ เลื่อนหาส่วนเสริมที่มีชื่อว่านี่ครับ อ่านว่าอะไรครับนี่ Certify M อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ถ้าออกเสียงผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็สามารถค้นหาตรงนี้ก็ได้ครับ พิมพ์นะครับ มันก็จะเจอนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกเข้าไปเลย นะครับ ติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ หลังจากนั้นเตรียมพร้อมติดตั้งก็กดต่อไป เสร็จแล้วมันจะถามนะครับ เลือกบัญชี นะครับ แล้วก็ใช้บัญชีนี้ในการสร้างนะครับ ก็กดเลือกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนเสริมตัวนี้ต้องการเข้าถึงบัญชีตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ กดอนุญาต ตอนนี้รอสักครู่นะครับผม มันกำลังทำการติดตั้งนะครับ โอเค ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าติดตั้ง นะ Certify M แล้วนะครับ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ คลิกปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ ทำฟอร์ม ออกแบบ แบบทดสอบ นะครับเอาประมาณสัก5ข้อพอนะครับผมเพื่อเป็นการสอนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อไปเลยครับ เป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับอะไร แบบทดสอบ เรื่อง ทั่วไปเรื่องทั่วไป ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคำอธิบายนะเกี่ยวกับแบบทดสอบเรานะครับอธิบาย อาจจะเป็นคำชี้แจงก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถลบแล้วก็ใส่คำชี้แจงตรงนี้ไป นะครับแต่ถ้า ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ลบออกนะครับ โอเค นะครับ เป็นคำอธิบายแบบฟอร์มว่าฟอร์มนี้เกี่ยวกับแบบทดสอบเรื่องทั่วไปมีเรื่องอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ตรงที่อยู่อีเมลตรงนี้เราก็ไม่ต้องไป ยุ่งกับมันนะครับปล่อยเว้นว่างไว้นะครับ คำถามนะครับ เราจะถามเขาว่าอะไรครับ อย่างแรกเลยนะครับต้องเป็นชื่อสกุลใช่ไหมครับ ชื่อ สกุล นะครับเสร็จแล้วให้เราคลิก นะครับเปิด แบบนี้นะครับจำเป็น นะครับจะต้อง ใส่ชื่อนามสกุลเพื่อที่จะทำการออกเกียรติบัตร ให้ นะครับ หรือเราจะใส่คำอธิบาย นะครับไว้ด้วยก็ได้เช่น ให้มีนาย แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปก็เข้าสู่ คำถาม นะครับเราจะถามอะไรเขาบ้างนะครับ เรื่องทั่วไปเนาะ เรื่องอะไรดีอ่ะ ไก่มี กี่ขา นะครับใส่ตัวเลือก 2 3 4 5โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเฉลยคำตอบนะกดที่เฉลยคำตอบ นะครับไก่ก็ต้องมี2ขาใช่ไหมครับและกดเสร็จสิ้น นะครับเสร็จแล้ว ติ๊กตรงคำว่าจำเป็นด้วยนะครับเพื่อเปิดให้เป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาเรื่องสัตว์นะครับ ว่ามีกี่ขาอะไรง่ายๆ เราขี้เกียจจะพิมพ์หลายๆรอบเราทำการทำสำเนานะครับ เมื่อกี้ไก่แล้วใช่ไหมเป็ด เป็ดมีกี่ขา ก็มี2ขาเหมือนไก่เลยนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร คัดลอกสำเนามาอีกครับ ต่อไป ม้า ม้ามีกี่ขา ม้ามี4ใช่ไหมครับเราก็มาเฉลย4นะครับ แล้วก็ติ๊ก2ออก สามารถใส่เฉลยได้ทั้ง4นะครับ มีกี่เราก็เฉลยกี่ข้อก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่คะแนนด้วยนะครับ คะแนนสมมุติว่าให้10คะแนนนะครับ อันนี้ผมก็ลืม เห็นไหมมัน0คะแนนนะครับ ใส่10คะแนน โอเค2ข้อ ได้กี่ข้อแล้วครับ 1 2 3โอเคครับ ได้3ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาแค่3ข้อพอนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ไปที่ส่วนเสริมตัวนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือก Certify Am นี้เลยครับผม เสร็จแล้วก็เลือก Show Certify Am Control โอเค แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างทางด้านขวานะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด Accept นะครับ กดไปเลยครับ โอเค ตอนนี้นะครับ มันยังไม่เปิดนะครับ มันยังเป็น off อยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น on ก็กดที่ turn on นะครับ โอเคนะครับทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ Record นะครับ คืออะไร ลองคลิกเข้าไปดูครับ มันเป็นชีตสำหรับคนที่เขาเข้ามาทำแบบทดสอบก็จะมีข้อมูลอยู่ข้างในนี้นะครับ อีเมล มีชื่อ มีอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้แหละครับ เราจะเอาพวกนี่แหละครับ เอาไปโชว์ในเกียรติบัตรของเรานะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อกี้มัวแต่เข้าห้องน้ำนะครับผม มันก็เลยขาดตอนนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเปิดนะครับ on แล้วนะครับ เปิดใช้งาน Certify Am แล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ตรง passing นะครับ หมายถึงเกณฑ์การผ่านนะครับ เราจะให้ผ่านแบบทดสอบนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใส่นะครับ 80% นะแล้วแต่นะครับ โอเคสมมติว่าผม 80% นะครับ ต่อมาครับ template template ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้เกียรติบัตรของส่วนเสริมที่มันมีไว้ให้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้นะฮะส่วนถ้าใครออกเกียรติบัตรเองออกแบบเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้เรามาเลือกตัวนี้นะครับนี่ครับ use custom template ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ select new file นะครับผมเมื่อกี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็กดเลือกนะครับ แล้วกดเสร็จแล้วกด save นะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ preview all ลอง preview all ดูครับผม preview นี่คือตัวอย่างเกียรติบัตรนะครับผม ทีนี้เราจะเอาชื่อนะครับ ไปใส่ในเกียรติบัตรตรงไหนนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคลิกไปเลยนะครับมันก็จะมีวิธีทำอะไรต่างๆบอกไว้ให้นะครับ ตรงนี้แท็กที่เราจะต้องเอาไปใส่ในเกียรติบัตรของเรานะครับนี่ครับตัวอย่างนี้นะครับเราก็ลองคลิกเลือกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราจะไปพิมพ์เลยก็ได้นะครับผมไปพิมพ์เลยนะครับเราก็เลือกตรงนี้นะครับขี้เกียจพิมพ์แล้วก็ไปก๊อปนะครับ เลือกไปดูสักหนึ่งสไลด์นะครับนี่คือตัวอย่างฟอร์มนะครับ ใครจะใช้ฟอร์มนี้ก็สามารถเอาฟอร์มนี้แล้วก็มาเปลี่ยนมาแก้ไขดัดแปลงได้นะครับผมนี่ครับ เราจะต้องเอาตัวนี้นะครับ ไปใส่ในเกียรติบัตรของเรานะครับ ก็ให้ทำการคลุมนะครับ คัดลอกเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปที่เกียรติบัตรของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กด Ctrl V เราก็จะได้ชื่อ1ไฟล์ ไม่ใช่ชื่อ1ไฟล์ มันเป็นแท็กชื่อนะครับเพื่อที่จะให้มาโชว์ในเกียรติบัตรของเรานะครับแล้วก็ปรับ นะครับ แบบนี้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้นะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับ ขนาดเท่าไรสี นะครับก็เลือกเลยครับผม เอาสีที่มันสามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ สมมติว่าสีนี้นะครับ ต่อไปตรงเลขที่ตรงวันที่นะครับแล้วก็ ตรงที่เนี่ยเขาจะ ไอตรงเลขที่เนี่ยมันจะเป็น ID ที่รันอัตโนมัตินะครับให้เราใช้ ตัวนี้นะครับ ซูมนิดนึงครับซูม โอเคเผื่อท่านมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น เลขที่นะครับ ออกเกียรติบัตร คัดลอกครับผม เอามาใส่ที่ เกียรติบัตรของเรานะครับ วางให้มันเหมาะสมพอดีนะครับ ปรับได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปวันที่นะครับ วันที่เนี่ยเขาจะใช้แท็กตัวนี้นะครับ day ตัวนี้นะครับรวมแล้วก็คัดลอก ครับแล้วก็เอาไปใส่ นะครับผม ใส่ให้ตรง เพื่อให้มันโชว์ตรงนี้นะครับ เลือกฟอนต์ นะครับขนาด หนาโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันว่าเวลา เขาทำแบบทดสอบเนี่ยจะได้รับเกียรติบัตรหรือไม่ นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ ไปที่ฟอร์มของเรา นะครับ ไปที่ฟอร์ม ตัวนี้คืออะไรเราก็ลองคลิกเข้าดูครับมันเป็น ตั้งค่าเฉยๆนะครับ ตั้งค่าว่าคุณได้รับเกียรติบัตรอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองศึกษาดู ตรงนี้ครับ เวลาให้เขาทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้เกียรติบัตรเขาเป็นไฟล์ PDF หรือจะเป็นแบบ Image ก็คือรูปภาพใช่ไหมครับ แต่แนะนำว่าให้เป็น PDF นะครับเพราะว่ามันจะมีความคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนทีหลังนะครับ ตรงนี้ name ก็คือคนที่จะส่งเกียรติบัตรให้เรา นะครับสมมติว่าผมใช้ชื่อนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วกดเซฟ เลยครับผม ทีนี้เราก็ ลองไปทำดูนะครับผม ผมจะใช้อีกเมลหนึ่งนะครับในการทำ ถ้าทดสอบทำก่อนนะครับถ้าทำแล้วมันโอเคเราก็ค่อยกดส่งกดแชร์ให้คนอื่นเขาเข้ามาทำนะครับ นี่เราจะทดสอบลองทำนะครับ แสดงตัวอย่าง กรอกอีเมลนะครับ ผมใช้อีเมลสำรองนะครับใส่ชื่อนะครับ นาย โคนนะครับแล้วก็ตอบคำถามไก่มีขา2เป็ดมี2ม้ามี4นะฮะเสร็จแล้วกด ส่งครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครจะมาเปลี่ยน ไหน ที่มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเราอยากให้มันขึ้น เนี่ยตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ นี่นะครับ เปลี่ยนได้นะครับถ้าไม่อยากให้มันเป็นขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ อันนี้ผมทดสอบยกตัวอย่างให้ดูเสร็จแล้วทำยังไงต่อเราก็ มาดูใน อีเมลของเรา นะครับที่เรากรอกไปเมื่อกี้ว่าเรา ครับก็เลยลองเปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทำการ ลงบัญชี Gmail นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้บัญชีตัวไหน ไปดูที่ Gmail เรานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเมลที่เรากรอก ทำแบบทดสอบ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ ไม่แน่ใจว่าใช้เมลตัวไหนเดี๋ยวขออนุญาตดูเมลก่อนนะครับ จำไม่ได้ ผมใช้เมล ตัวนี้บอก ใช้เมลตัวนี้นะครับ ก็งงนิดหน่อย ก็อันเดียวกันแล้ว ใช่นี้ไหม อันนี้ไม่ใช่ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ อ๋อ นะครับมันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเห็นไหมครับ ต้องตั้งค่าก่อนนะครับว่าจะให้อีเมล ประกาศคะแนนเองยังไงนะครับอันนี้ทุกครั้ง จำกัดให้ ตอบกลับ นะครับ แล้วก็มาสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะประกาศทันทีหลังจาก ส่งคำตอบ นะครับ แล้วกดบันทึก ที่ย้อนกลับไปดูอีเมล ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองประกาศคะแนนนะครับ จากเมลที่ทำเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บมันจะขึ้นไหม มาแล้วครับประกาศคะแนน ทำไมมันยังไม่ส่งเกียรติบัตรมา เกียรติบัตร รับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคครับอาจจะมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับเผื่อผมลืม เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวหาวิธี นี่ครับแต่ข้อมูลมันก็เข้าแล้วนะครับข้อมูล เข้ามาแล้วแต่ทำไมมันยังไม่ส่งเกียรติบัตร มันเพิ่งมานะครับผม ก็รอสักครู่ นะครับ นี่ อ๋อเมื่อกี้ผมใช้ น่าจะผิดเมลหรือเปล่า เมื่อกี้ ผมใช้ตัวนี้มั้ง จริงๆมันได้แล้วนะครับนี่ มันก็จะส่งแบบทดสอบมาให้เราแล้วนะครับ ลองคลิกดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีชื่อเรามีเลขที่นะครับก็ลองไป ทำกันดูนะครับ จริงๆมันมาแล้วเพียงแต่ว่าเรา เปลี่ยนอีเมลผิดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ใต้คลิปนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ